บ้านเดี่ยวที่ดินเยอะบนถนนนครอินทร์ใกล้ถนนราชพฤกษ์ The City ปิ่นเกล้าพระรามห้า สวัสดีครับผมขออนุญาตพาทุกท่านมาดูบ้านเดี่ยวบนถนนนครอินทร์ซึ่งห่างจากถนนราชพฤกษ์เพียง หกร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือหมู่บ้าน The City ปิ่นเกล้าพระรามห้าครับ ทำเลที่ตั้งหาไม่ยากครับหมู่บ้าน The City ปิ่นเกล้าพระรามห้าอยู่บนถนนนครอินทร์ห่างจากถนนราชพฤกษ์เพียง หกร้อย เมตร สถานที่ที่น่าสนใจเช่นโฮมโปรราชพฤกษ์เซ็นทรัลเวสเกตโรงเรียนเด่นล่าโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีและถนนกาญจนาภิเษกครับ บ้านที่ผมนำเสนออยู่ที่ซอย ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นบ้านหลังมุมขนาด เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร หน้ากว้าง สิบหก เมตร ลึก สิบแปดจุดห้า เมตรครับ หน้าบ้านหันทิศตะวันตกเฉียงใต้ จอดรถได้ สี่ คันนะครับ เป็นบ้านสองชั้น มีชั้นลอย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ พื้นที่สวนค่อนข้างกว้างนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาทางประตูหลักก็จะพบกับ Living Area ที่มีขนาดกว้างขวาง มีไอแลนด์สำหรับเตรียมอาหาร พื้นที่บริเวณนี้โปร่งโล่งนะครับ มีหน้าต่างรอบด้านเลย หรือจะเข้ามาทางประตูที่จอดรถก็ได้เช่นกันครับ จากไอแลนด์เราก็จะพบกับห้องน้ำกับห้องครัวครับ ส่วนห้องครัวจะเชื่อมต่อไปที่พื้นที่หลังบ้านเพื่อทำครัวไทยได้นะครับ ด้านหลังของบ้านมีการปูกระเบื้องและทำหลังคาใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เราขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันนะครับ ก่อนจะถึงชั้นสองก็จะพบกับชั้นลอยที่มีขนาดกว้างขวาง เพียงกั้นห้องเพิ่ม ชั้นลอยก็จะกลายเป็นห้องนอนที่สี่ได้ครับ เมื่อเราขึ้นมาที่ชั้นสองก็จะพบกับ Master Bedroom ห้องนอนที่สอง ห้องน้ำ และห้องนอนที่สามครับ เรามาดู Master Bedroom กันนะครับ ที่ห้องนี้มีการทำตู้ Built-in ไว้ใช้งานได้จริงนะครับ เก็บของและเสื้อผ้าได้เยอะจริงๆครับ เมื่อเราเปิดตู้เสื้อผ้า ก็จะมีทางเชื่อมไปที่ห้องน้ำครับ ที่ห้องน้ำมีทั้งอ่างอาบน้ำและตู้อาบน้ำนะครับ เราออกไปดูที่ระเบียงกันนะครับ เนื่องจากเป็นบ้านหลังมุมเราจึงได้วิวมุมกว้างมากๆครับ ปลอดโปร่งดูโล่งจริงๆครับ มาดูห้องนอนที่สองกันนะครับ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนที่สามนะครับ ที่ห้องนี้เราสามารถที่จะเข้าห้องน้ำที่ชั้นสองได้นะครับ ทำเป็นห้องน้ำส่วนตัว หรือจะเข้าที่ประตูหลักที่ชั้นสองก็ได้เช่นกันครับ สรุปเลยนะครับ บ้านหลังนี้โดดเด่นที่ขนาด เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ตารางวา เป็นบ้านหลังมุม บ้านสามารถขยายเพิ่ม หรือทำห้องนอนที่สี่ที่ชั้นลอยก็ได้นะครับ ทำเลที่ตั้งก็น่าสนใจครับ เพราะใกล้ถนนราชพฤกษ์และถนนกาญจนาภิเษก เข้าทางด่วนก็ง่ายๆครับ เหมาะกับครอบครัวมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากสนใจบ้านหลังนี้ติดต่อผมได้เลยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปได้ใหม่วันนี้ สวัสดีครับ